สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณผู้ฟังทุกท่านเลยนะคะ คลิปนี้นะคะก็จะมาพูดเกี่ยวกับสถานะของพี่น้องเกษตรกรที่เข้าไปเช็คแล้วได้รับสิทธิ์เงินเยียวยาแต่ทำไมอีกเว็บไซต์หนึ่งขึ้นอยู่ระหว่างรอผลการตรวจสอบสิทธิ์จากหน่วยงานรับขึ้นทะเบียนค่ะ โดยหลายท่านนะคะเข้าไปเช็คสิทธิ์ การได้รับเงินช่วยเหลือที่เว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท เอ็ม โอ เอ ซี ดอท จี โอ ดอท ที เอช แล้วขึ้นสถานะว่าได้รับสิทธิ์เงินเยียวยาเกษตรกรนะคะ ทีนี้เนี่ยพอเข้าไปตรวจสอบ การโอนเงินเยียวยาเกษตรกรที่เว็บไซต์เยียวยาเกษตรกร ดอท คอม เนี่ยกลับปรากฏว่าณวันที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคมยังขึ้นอยู่ระหว่างผลการตรวจสอบสิทธิ์จากหน่วยงานรับขึ้นทะเบียนนะคะ ซึ่งของ แอดมินเองนะคะ ญาติญาติกันเนี่ยก็เป็นสถานะแบบนี้เหมือนกันนะคะ ทีนี้เนี่ย แล้วเราจะทราบได้อย่างไรนะคะว่าเราจะได้เงินจริงหรือเปล่า ทั้งๆที่เขาบอกว่าคนที่ลงทะเบียน วันที่ หนึ่งถึงสิบห้า พฤษภาคมเนี่ยจะได้รับเงินรอบสองภายในวันที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคม ซึ่งหลายท่านนะคะก็อยู่ในสถานะเดียวกันนะคะ แล้วก็เกิดความสงสัยว่าจะต้องไปยื่นอุทธรณ์ไหมนะคะ โดยความคืบหน้านะคะ ธนาคารธกสเนี่ยเขาก็ได้เปิดเผยว่าเพิ่งจะได้รับรายชื่อเกษตรกรอีก แปดแสนสองหมื่นห้าพัน รายนะคะ จากกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ซึ่งอยู่ในกลุ่มที่ขึ้นทะเบียนและปรับปรุงทะเบียนระหว่างวันที่ หนึ่งถึงสิบห้า พฤษภาคมที่ผ่านมาค่ะ ทำให้ธกสเนี่ยไม่สามารถโอนเงินช่วยเหลือได้ทันวันที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคมนี้นะคะ แต่จะเร่งดำเนินการให้เสร็จสิ้นภายในวันที่ หนึ่งถึงสอง มิถุนายนนี้ค่ะ โดยจะได้รับเงินโอนทีเดียว สอง รอบนะคะ รวมกันเป็น หนึ่งหมื่น บาทนะคะ เพราะฉะนั้นใครที่ขึ้นสถานะดังกล่าวนะคะ ก็ขอให้อดทนรออีกนิดนึงนะคะ อีกวันสองวันก็จะได้รับเงินแล้วนะคะสำหรับใครที่ธนาคารนะคะ ไม่ได้เป็นธนาคารธกส ก็สามารถไปแจ้งขอเพิ่มบัญชีธนาคารอื่นๆนะคะ ได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เยียวยาเกษตรกร ดอท คอม ค่ะ ไม่จำเป็นที่จะต้องเป็นธนาคารธกสก็ได้นะคะสำหรับใครที่มีธนาคารธกสอยู่แล้วก็รอรับเงินได้เลยค่ะ โอเคค่ะ ก็เป็นข่าวสารความคืบหน้าที่มาแจ้งให้พี่น้องเกษตรกรนะคะ สำหรับใครที่ยังไม่ได้กดไลค์กดติดตามแฟนเพจ Facebook กับ YouTube Channel คชามาแชร์ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ไปก่อน สวัสดีค่ะ